ำถามนะคะ เรื่องการแต่งงาน
เอาเอา ชิดหน่อยนะ
พี่ตุ้มมา
โอเคไหมคะ
อ่ะโอเค ไอ้มอง
ขออนุญาตทุกท่านมองกล้องนี้ก่อนนะคะ
ไอแพดมุงหน่อยครับ เอากล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับ ครับขอรูปนึงนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับแป๊บนึง
กล้องนี้นะคะ
และนี่แหละค่ะคือชุดวิวาห์นะคะ ที่ทำมาจากช็อกโกแลตนะคะชุดแรกของประเทศไทยค่ะ
ขอกล้องนี้นะครับ นี่นะครับ
โอกาสนี้เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญนางแบบนายแบบเลยนะคะเรียนเชิญค่ะ
กล้องนี้รูปหนึ่งนะคะกล้องนี้นะคะ กล้องนี้ค่ะ กล้องนี้นะคะ
เชิญค่ะ
พี่เดี๋ยวขอรูปนึงเข้ามาแล้วเหรอ
สักครู่นะ
เข้ามาแล้ว
พี่ตุ้มได้ยังคะพี่ตุ้มได้ไปยัง
เออให้ให้ให้ผู้หญิง ลายจุดอยู่ข้างนอกได้ไหมสลับสลับ
ซึ่งท่านแขกผู้เกียรตินะคะสามารถกระจายข่าวดีนี้ไปสำหรับทุกคู่รักนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนะคะ
ว่างาน Wedding Fair สองพันสิบสาม by No ของเราค่ะจะตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ
ขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะคะ
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
โทษนะพี่
ณ ห้องแพนเนอรี่
พี่ตุ้มครอปเอานะ
ตอนนี้นะครับ
ศูนย์การค้าเอ้ยศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ของคนไทยค่ะ
พี่พี่ถอยนิดนึง
กับกิจกรรมมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษจากสินค้าและบริการกว่าหนึ่งร้อย
ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ
รายการค่ะ
มือนะครับพี่มือเดี๋ยวนะ
แล้วก็มีเหล่ามืออาชีพมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมห้องจัดเลี้ยง Wedding Studio ร้านชุดวิวา
เออให้ผู้ชายยืนกลางดีกว่าตัวเขาสูงอ่ะ
โอ้น้องขยับลำบากอะพี่
ผู้เชี่ยวชาญด้านเพชร
เหรอไม่เป็นไรให้ขยับนิดนึง
ผู้เชี่ยวชาญด้านการ์ดแต่งงานและของชำร่วย
ใครไปถึงสลับกันเหรอคะ
รวมถึง Wedding Planner ก็รวบรวมอยู่ในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
พร้อมแล้วที่จะให้คำแนะนำทุกคู่รักนะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสุดชิคค่ะ กับบรรดามืออาชีพนะคะ Love Plus Club ค่ะคลับสำหรับคนมีรักเท่านั้นนะคะ ที่จะทำเวิร์กช็อปนะคะออกแบบแสนดี้บ่าวสาวนะคะพร้อมข้อความ
ได้ไหมคะ
ติดผู้หญิง
โดนๆ I promise คือคำมั่นที่พร้อมจะดูแลตามแบบฉบับของคุณเองค่ะ
กล้องนี้อีกทีนะคะ
นอกจากนี้ยังมีของชำร่วยแพ็กเกจธรรมะทำบุญและยังมีการเนรมิตมงกุฎดอกไม้แสนสวยนะคะ
รอไหมรอ อ่าเอาก่อน เอากล้องนี้ก่อนครับกล้องนี้นะครับ
ให้กับเจ้าสาวอีกด้วยค่ะ
โอเค ขอกล้องนี้นะครับ
ยังจะมีกิจกรรม paint เล็บเจ้าสาวด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำเทรนด์การแต่งหน้าเจ้าสาวที่เหมาะกับตัวคุณเองค่ะ
อีกรูปนะครับหนึ่งสองกล้องนี้นิดนึงนะครับกล้องนี้นะครับ
และยังมีการลุ้นรับคูปองชิงรางวัลนะคะ เมื่อซื้อสินค้าครบทุก ห้าพันบาทค่ะลุ้นรับของรางวัลมากมายนะคะ
กล้องนี้นะครับ
นอกจากนี้ยังมี Wedding Flavor Truffle Chocolate by Melt Me อีกด้วยนะคะ
ภาพกว้างด้วยนะพี่มุกภาพกว้าง
เผื่อเป็นไอเดียทั้งเป็นของชำร่วยนะคะ
กล้องนี้นะคะ
แล้วก็
กล้องกลางอีกรอบนึงนะคะ
เป็นช่วงเวลาพิเศษพิเศษหวานๆนะคะ ในงานของคุณด้วยช็อกโกแลต Melt Me ค่ะ
ได้ไหมคะพี่มุกพี่มุกพี่มุก พี่มุกเอามุมกว้างเลย
นี่นะคะถือว่ารวบรวมความหวานไว้จริงๆนะคะ
พี่ขอขอเห็นขอขยับนิดนึงเห็นเห็นผม
ถอยนะคะ
โอเคนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะ
ภาพทั้งหมดนะคะ
เห็นนะจ๊ะเห็น
ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ร่วมสนับสนุนให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นค่ะ Wedding Castle Studio Marriage Studio ขอขอบคุณบริษัท
ของกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ ครับ กล้องนี้นะครับรูปนึงครับกล้องนี้นะครับ
Wedding Business Consultant จำกัดค่ะ ขอขอบคุณร้าน Melt Me นะคะ
ได้ครบไหมพี่มุก
สุดท้ายขอขอบคุณเสื้อและก็ผ้าที่มาสวยมากๆเลยนะคะ จากร้านนรงค์นะคะ
พี่พี่พี่ตากล้องวิดีโอต้องเดี๋ยวต้องขยับไปข้างหน้านะคะ น้องขยับไม่ได้ เดี๋ยวต้องขยับไปหาน้องข้างหน้านะ ทีนี้ต้องแยก
โอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญสำหรับนายแบบนางแบบอยู่บนเวทีก่อนนะคะ และต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ ขอขอบคุณคุณทิติมาคุณพิชชานะคะ ขอขอบคุณคุณพิมด้วยนะคะคุณปณิธานยังอยู่บนเวทีกับเรานะคะ
ไปแล้วไปแล้ว